ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่เราจะต้องตบหน้ากันนะฮะว่าแล้วก็เริ่มเลยละกันนะฮะ ถ้าใครร่วงก่อนเนี่ยก็จบเกมนะฮะเป็นไปตามเกมเลยมาโอ้โห แค่นี้จิ๊บจิ๊บนะฮะไม่เจ็บเล็งเล็งให้ถึงเขียวเข้มโอ้โหได้เขียวอ่อนเองง้างง้างตบเต็มที่เป็นยังไงโอ้ไม่ร่วงโอ้ยแค่นี้มันไม่เจ็บหรอกเว้ยหนุ่มโอ้โหพี่อย่าคิดว่าพี่ตัวใหญ่แล้วผมจะกลัวนะครับนี่เล็งเล็งเล็งเขียวเขียวเข้มตบไปเลย ออกนอกสนามไปเลยครับ เอาละมาสู้กันมาอัปเกรดด้วยนะฮะโอเคปึ๊บโอ้โห ลุงนี่ถึงกับแบบว่าหน้าหงายโอ้ยไอ้หนุ่มมึงวางก้ามมึงก็รอนี่เต้นก่อนตบโอ้โหลุงนี่ตอนหนุ่มๆนี่ลุงเขาน่าจะเป็นนักเต้นใช่ป่ะใช่แล้วรู้ได้ไงวะนี่มาห้า มือไฟเป็นไงตบนี้เป็นยังไง ถ้าไม่ตายของผมเองละครับ มาฮะมาฮะมาสู้กับอีตาลุงคนนี้อีกปึ๊บปึ๊บเต้นสักหน่อยตบหน้าโอ้โหทำไมเราเจอแต่แบบว่าคนแก่ๆวะ <laughs> ทำไมเราไม่เจอแบบว่าคนรุ่นรุ่นเดียวกับเราโอ้โห ถึงแก่จะตบหนักนะหนุ่มโอ้โหเชื่อแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้ตบทีเดียวแบบหน้าหงายเป็นไงเป็นไงลุงผมก็ไม่กลัวนะครับมาเล็งลุงจะเล็งอีกนานไหมโอ้โห สิวๆฮะลุงแต่ว่าเลือดเรา40แล้วนะ <laughs> เราจะตายแล้วนะเอาไอ้หนุ่มตบ ตาเป็นไงเป็นไงลุงเป็นไงโอ้โหตอนนี้ลุงเขาเลือดเหลือ29เราเหลือ40โอ้โหตอนนี้เราเหลือ9แล้ว ลุงมึงตบแรงไปเปล่ามึงตบแรงไปเปล่าลุงนี่ออกนอกสนามไปเลย มาเรามาโบนัสกันดีกว่าแบบปึ๊บปึ๊บ up กันหน่อย up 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 ไปเลยมาเล็งเล็งให้ดีเล็งให้ดีเอาละครับมาโอ้โหแม่งเอ้ยกระตุกอ่ะทำไมเกมมันกระตุกวะได้สีเหลืองเองอ่ะเอาสีเขียวเข้มแบบนี้แหละนี่ปึ๊บ ได้คะแนนดีนักแหละเดี๋ยวนะตบของเล่นมันไม่เจ็บเหรอวะ <laughs> คือพี่เคยเหยียบไอตัวเลโก้ต่อเลโก้อ่ะเคยเหยียบของน้องอ่ะไอ้โคตรเจ็บเลยอ่ะ มาเปิดได้อะไรเฮ้ยได้ skin ใหม่นะฮะได้ชุดใหม่มาตบนี่เป็นไงล่ะนี่มันเปลี่ยนแค่เชือกเปล่าวะ <laughs> มันเปลี่ยนแค่เชือกไหมโอ้โหสู้กับเจ๊คนนี้แหมเจ๊นี่หมัดหนักเหมือนกันนะเจ๊เดี๋ยวเจอเลยเจ๊นี่โอ้โหเอ้าอะไรวะทำไมได้แค่แบบสีแดงอ่อนเองอ่ะโอ้โหเจ๊เบาๆเจ๊เจ๊ตบแรงเหมือนกันนะเจ๊เดี๋ยวเจอเลยเจ๊แป๊บหนึ่งนี่โอ้โหได้เขียวเข้มเองอะอะไรวะโอ้โหแต่ว่าเจ๊ก็ลอยนะ <laughs> มาสู้กับพี่คนนี้สักหน่อยโอ้โหผมพี่แกนี่อย่างเท่เลยนะเอ้ยเดี๋ยวเจอไอ้หนุ่มเดี๋ยวเจอนะตบนี่แน่โอ้โหเดี๋ยวนะพี่เขารอดนิ้วจิ้มหูเราหรือเปล่าเนี่ยเล็งปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาละปึ๊บเรียบร้อยเอาตูแต่พี่เขาก็เกือบล้มเหมือนกันนะ <laughs> พี่ไม่ล้มสักทีโอ้โหพี่เขาท่าเยอะพี่เขาท่าเยอะมาพี่เดี๋ยวเจอผมเลยครับมาโอ้โหเอ้ากระตุกอีกแล้วได้สีส้มเองอะเอ้ยแต่พี่เขาก็ล้มนะจ๊ะ มาโอ้โหสู้กับเจ๊หมวยสักหน่อยเจ๊หมวยครับออมมือให้ผมหน่อยเฮ้ยไม่ออมหรอกบอกไว้เลยนั่นไงเจ๊โดนตบไปก่อนเจ๊หน้าซุบไปแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลยอ่ะเจ๊สะกิดเอ้าเจ๊ดูถูกผมเหรอครับนี่ผมไม่ได้หกไม่ได้อ่อนนะโอ้โห ตบทีเดียวเจ๊กระเด็นมาคราวนี้เรามาตบมอเตอร์ไซค์กันบ้างนี่ตีลังกาตบนี่เป็นยังไงไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหโอ้โหได้สีส้ม เขาตบมอเตอร์ไซค์นี่เขาไม่เจ็บมือมั้งไงวะสีเขียวเข้มงี้แหละมาจบเลยละกันนี่เป็นไงผมนี่ไม่โคตรเทพเลยอะ เอาละครับผมมาปลดล็อก skin นะมาเรามาลองเปลี่ยนกันดูบ้างโอ้โหเปลี่ยนชุดกันบ้างหล่อจัดประหลัดบอกโอ้โหสู้กับลุงหนวดโอ้โห ใครแกเรียกใครว่าลุงหนวดก็ลุงนั่นแหละไว้หนวดโอ้โหลุงจิ้มหูผมอีกแล้วเลยครับนี่โอ้โหเป็นอะไรกับหูผมมากป่ะนี่เต้นสักหน่อยปุ๊บ ลุงหมุนกันเลย <laughs> ตอนนี้ลุงตาม่วงแล้วนะเอ้ยใครบอกว่าตาม่วงนี่เต้นซิกแซกซิกแซกโอ้โห ลุงนี่ไปฝึกซ้อมท่าเต้นที่ไหนมาตอนนั้นลุงเต้นจีบเมีย พูดไม่ทัน <laughs> พูดไม่ทันเอาละครับผมมาโอ้โหลุงผมขาวสักหน่อยดูเหมือนว่าลุงคนนี้เขาจะเป็นคนรับใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจโอ้โหลุงจิ้มหูผมอีกแล้วว่าเป็นอะไรกับหูผมมากไหมเนี่ยเต้นปุ๊บนี่อีกาคาบพริกท่าเต้นอีกาคาบพริกมาลุงเอาไงเอาไงโอ้ยลุงง้างลุงง้างโอ้โหไม่เจ็บนะแต่ว่าตาผมนี่ช้ำไปแล้วครับผมโอ้โห กระเด็นไปยันนู่นแน่ มาสู้กับพี่หนวดอีกคนหนึ่งโอ้โห up ก่อน up ก่อน up ก่อนจะได้ตบแรงๆมาวับง้างง้างโอ้โหลุงหมุนลุงหมุนอ่ะครับลุงขอแรงหนักหน่อยดิลุงขอแบบหนักๆเลยนะลุง งั้นดิโห ถ้าถึงแบบว่าถึงจะเป็นแบบว่าสมคู่กับคู่ต่อสู้ของผมสักหน่อยโอ้โหเลือดของลุงเหลือ77นะฮะมาลุงให้ตบเลยแบบหนักๆเลยเขาลุง นี่หนักแล้วลุงโหกากมากว่ะลุงนี่เป็นไงผมตบกระเด็นเลย เอาละฮะเรามาตบแตงโมกันบ้างมาปุ๊บโอ้โหแตงโมกระเด็นไปโดนคนดูเลยนะเฮ้ยตบเบาๆหน่อยสิแตงโมมันกระเด็นขึ้นหน้าไม่มายิ่งพูดยิ่งยุเดี๋ยวจะตบให้กระเด็นไปโดนเบ้าตาเลยคอยดูมาปุ๊บนี่ไงนี่ไงโดนไหมโดนตาไหมไม่โดน โอ้มาปลดล็อก skin ใหม่น่าจะเป็นชุดอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะนักสำรวจใช่ไหม ใช่ไหมน่าจะใช่แหละ มีกล้องด้วยโอเคเอาเขียวเข้มเขียวเข้มเขียวอ่อนไม่เอาเอาเขียวเข้มมาลุงตบผมแบบขอหนักๆเลยป่ะ แบบนี้แหละลุงผมชอบนี่มาเขียวเข้มอีกแล้วโอ้โหตบทีเดียวหัวกระเด็นเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้แล้วเราดูคนดูเชียร์กันแบบว่ามันมากโอ้โหลุงตบขนาดนี้เดี๋ยวผมจะตบให้ลืมบ้านเลขที่เลยลุงนี่แน่กระเด็นไปเลยไอ้ลุงแก่ มาโอ้โหมาสู้กับลุงคนนี้โอ้โหตบดังแปะแปะแปะเลยนะเนี่ยลุงขอแบบหนักๆหน่อยดิลุงน่าจะแรงเยอะนะโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ลุงใช้ได้คราวหน้าขอแบบนี้แหละแต่ผมขอเสยก่อนละกันนี่โอ้ลุงจะสลบลุงจะสลบนี่ผมมีตัวช่วยอะฮะมาปุ๊บโอ้โหเบามากนี่ผมโกงไหมล่ะผมมีตัวช่วยมาเขียวเข้มอีกแล้วโอ้โหกระเด็นฟันปลอมหลุดเลยทีเดียวเชียวนะครับผม เอาละมาสู้กับลุงคนนี้นะโอ้โหลุงคนนี้ก็แต่งตัวแปลกๆนะเนี่ยเอาเลยลุงขอหนักๆขอหนักๆโอ้ลุงเขาเต้นลุงเขาเต้นโอ้โห ตาผมปิดแล้วเนี่ยแหมโหดอยู่เหมือนกันนะลุงเดี๋ยวเจอเลยหมัดเมานี่หมัดเมาโอ้โหหมุนเป็นจานดาวเทียมเลยนะลุงเฮ้ยแกว่าใครก็ว่าลุงนั่นแหละโอ้โหลุงโมโหลุงกระโดดตบ <laughs> นี่ที่มาของคำว่ากระโดดตบนะฮะโอ้โหผมหมุนตบเป็นไงอะครับ มาเดี๋ยวมาเราตบถังน้ำมันกันบ้างนะฮะมาโอ้โหไม่มีอะไรจะตบแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ยมาตบถังน้ำมันโอ้โหโอ้โห น้ำมันกระเด็นไปโดนหน้าคนดูแล้วมั้ง <laughs> อย่าจุดไฟนะพุบกันทีเดียวเชียวตายกันทีเดียวเลยนะมาอีกทีเดียวก็น่าจะได้แล้วล่ะปึ๊บโอ้โห กระเด็นเข้าหน้ามาครับผมมาสู้กับโอ้โหลุงแว่นสักหน่อยสงสัยลุงแว่นเขาเพิ่งกลับมาจากทำงานนะฮะดูโอ้โห ดูท่าตบเขาไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะเนี่ยมาผมก็เต้นเหมือนกันนี่เป็นไง <laughs> แหมอยากจะตบให้แว่นหลุดจริงๆนะเนี่ยโอ้โหมึงว่าใครโอ้โหขอโทษครับลุงผมไม่ได้ว่าลุงผมว่าคนดูข้างล่างมาปุ๊บนี่แน่โอ้โห อุ้ยท่าลุกขึ้นของลุงนี่แบบสุดเจ๋งประเหล่งบอกโอ้โหปึ๊บโอ้เฮ้ย เฮ้ยนี่เราแพ้แล้วเนี่ย โอ้โหลุงคนเมื่อกี้เขาตบแรงจริงๆนะฮะดูถูกเขาไม่ได้เลยจริงๆมาอัปเกรดกันสักหน่อยนี่จะได้รู้ว่าไผ่เป็นไผ่ไข่เป็นผ่อนนี่ <laughs> ลุงกิ้งกันเลยเดียวเชียวนะฮะมาลุงขอแบบหนักๆปึ๊บโอ้ยนี่หนักแล้วเหรอลุงกระจอกว่ะเฮ้ยอย่าพูดไปเดี๋ยวแพ้จะอายหมามันนี่อายหมาอะไรไม่อายหรอกเว้ยลุงตบทีเดียวคิ้วกระจายมาขอแบบหนักๆนะลุงโอ้โหถ้าเยอะถ้าลุงเขาเยอะจริงๆนะฮะเอาเขียวเข้มเอาเขียวเข้มง้างมือแล้วก็ตบกระเด็นไปเลยยูหู มาโอ้โหมาสู้กับพี่คนนี้เขาหน่อยพี่คนนี้เขาเป็นหนุ่มคุมซอยนะฮะเขาคอยแบบว่าเก็บเงินเรียกทางผ่านอะไรแบบเนี้ยโอ้ใช่แล้วสิจะบอกเลยฉันโหดที่สุดในย่านน้ำนี้แล้วผมไม่กลัวหรอกครับลุงแหมถ้ามาเป็นพูดนี่เต้นหันหลังด้วย <laughs> นี่เป็นไงเลือดเหลือ159มาก็ลองดูกันเลยว่าใครจะชนะโอ้โหลุงเขาง้างมือโอ้ยเห็นดาวเลยครับลุงโอ้โหตอนนี้เลือดเราเหลือน้อยกว่าเขาแล้วโอ้ยแต่ตบทีเดียวฟันหลุดสุดยอดไปเลยครับผม